สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยได้จ้า สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสาม พรุ่งนี้ก็คริสต์มาสที่นอร์เวย์คริสต์มาสยี่สิบสี่นะจ้าไม่ใช่ธันวา โอ้ยเมื่อกี้นอนห้องเอ็มม่าพี่น้องนอนละตื่นขึ้นมาเห็นหิมะตกสวยงาม หิมะกำลังตกแหม ก็รีบลุกขึ้นมาเนาะ มาใส่เสื้อผ้าแล้วออกมาหิมะก็หยุดจ้ะ <laughs> หิมะหยุดแหมโอ้ยเนาะไม่ทันตอนที่มันตกมันจะที่สวยเนาะ เอ็มม่ารอ ไอ้รออย่างนี้รอเปิดปฏิทินอยู่จ้ะ อยู่ละคาลันดาเดี๋ยวเดี๋ยวขับไปเปิดก่อน วันนี้ก็ตื่นสายเหมือนเดิมเนาะ นั่นน่ะวันนี้มาตกลงมาจากอันนี้แล้ว
วันที่ยี่สิบสามค่ะ อีกหนึ่งวันก็คริสต์มาส
อืม
Inni skap på kjøkkenet.
ในตู้ห้องครัวค่ะ เห็นแล้วเหรอ
Ja.
หวายก็เห็นไว้แท้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อือหือ มีของอะไรมั่งอ่ะ
Oi. อันนี้มันถุง
โอ้มันหนักเหรอ โอ้ยสองอันเลยวันนี้
มันมันหนักกัน
มันหนักทั้งสองอัน อืม
มันไม่มีอะไรหนักกว่าเลย
อืมไม่มีอะไรหนักกว่ามีอันนี้หนักกว่าท่านพี่น้องแก๊กมาอย่างนักก็เลยหนักแหม
ไหนมาเปิด
เปิดตรงนี้เลยเหรอ อ่ะเปิดตรงนี้เลยนะงั้นน่ะ เนี่ยกรรไกรตรงนี้ตรงช้อนนี่ลูกกรรไกรอ่ะ อ้าวแม่ก็เอาไปแล้ว กรรไกรเอาไปห่อของขวัญ อ้าวเอามีดก็ได้
Så vi tar det her, vi skal ta bilder og tegne. Sånn setter jeg nærmere.
ไปมาให้พ่อถ่ายรูปก่อน
โอเค Må jeg smile?
Nei, jeg trenger ikke det, da.
Ok.
Men du må stille deg ikke så gale, det her, vet du.
Kanskje vet det eller kanskje.
Nei, blir så litt mer opp sånn. Der, ja.
Ja.
Trenger ikke være.
เอ
อยากทำวันนี้
๊ใช่ค่ะ อืม ทำกินวันนี้เลยเหรอ โอ้โหอ่ะเต้นแข็งแรงให้ เอฟ ซี ดูหน่อย หนาโอ้ยเต้นแข็งแรงคือมะลิหน่อยเอา เต้นแข็งแรงคือมะลิน้อยเป็นเลยเด้อ
โอเคเมื่อกี้
แต่กินเสร็จแล้วต้องทำอะไรช่วยแม่นะวันนี้วันที่ยี่สิบสามอ่ะทำอะไรนะ
ทำช่วย
ทำความสะอาดบ้านช่วยแม่
ค่ะ
อืม ที่จริงก็ต้องทำทำนานแล้วละจ้ะที่จริงซีเฮ็ด
เป็นแม่คะ
หลายมือแล้วล่ะก่อนคริสต์มาสแต่ไม่ไม่ไม่มีเวลาเนาะก็เลยต้องทำความสะอาดบ้านวันนี้
ทำทำไมเราเราไม่ได้ได้ของขวัญเยอะ
อืมหนูรู้ได้ไง เผื่อได้เยอะเลยแม่ยังไม่เอาออกมาให้หนูมีคนเอาให้หนูอย่างเงี้ย เออ เนี่ยหน้าต่างอย่างนี้ก็จะทำด้วยจ้ะก็ทำตลอดแหละแต่ว่าก่อนคริสต์มาสเราก็ทำพิเศษเลยนะเห็นไหม
โอ้ย
เนี่ย โอ้โหทำไมได้เยอะเลยอะ
โอ้ยโอ้ ย
โอริโอเนี่ยแม่ไม่ได้แบ่งให้เลยอะแม่เอาให้เป็นกล่องเลยเหรอ นี่น่าถึงถึงบอกว่าหนักทั้งสองเนาะหนักทั้งสองกล่อง อืมเอาเอาเอามาหวัดดีขอบคุณค่าก่อนคลิปมันจะยาว
ขอบคุณค่ะแม่ขา
ที่
ที่ซื้อขนมให้นะคะ
ซื้อของขวัญให้หนูค่ะ
ดู 안녕하세요
<laughs> ไม่ได้ผัวเกาหลีซะบอก
เอ็มมาเป็นเกาหลี
เออ
안녕하세요
เป็นคนเกาหลีใช่ไหม
안녕하세요
มันเป็นคนเกาหลีเตี๋ย
นะ
<laughs> อันนี้ก็อวด ฝีมือหน่อยเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าอะไรตกแต่งคริสต์มาสปีนี้แม่เอมม่าไม่ได้เข้าป่าไปเอามอสเอาหญ้ามอสมาเลยเด้อจ้าเพราะว่าอะไร หิมะตกเนาะมันคุมหญ้ามอสพอแบบว่า หิมะหายไปแล้วฝนตกพี่น้องฝนตกก็ไปไม่ได้มันเปียกมันแฉะนะแม่อืมก็เลยได้หญ้าหญ้าหญ้าปลอมมาปีเนี้ย ตกแต่งสวยไหมจ๊ะ เอมม่ากินมาม่าแล้วจ้ะที่ได้ของขวัญวันนี้ ส่วนแม่เอมม่ากับคุณสาก็จะไปซื้ออาหารคริสต์มาสได้จ้ะว่าจะซื้อเมื่อวานมันไม่ทันเนาะร้านมันใกล้ปิดก่อนอันนี้ก็จะไปให้คุณแม่ลูกสามจ้ะ
แม่ อี
พี่ พี่แนะพี่อ้วนแล้วก็อีเลียหนาสามกล่องจะไปซื้อของว่ามันเป็นทางผ่านก็จะไปให้ด้วยไม่ยังก็เอมม่า
อะ ไม่เลยเหรอ
เออว่าไม่ยังกะยานะ ไปเดินทางกันเลยจ้าเบิ่ง มืออาจจะใส่ๆในด้วยจากกล้องเพราะว่าอย่างก็คือบอกนั่นละว่า มันไม่ได้มีไม้กันสั่นเนาะมีไม้กันสั่นนะซื้อมาตั้งแต่โอ้ยนานแล้วพี่น้องซื้อมาพันสองร้อยคูณ แต่ว่ามันใช้ยากนะแม่อืมจะพยายามใช้อยู่แต่ก็ยังไม่ได้ใช้มันใหญ่อะเวลาเราไปร้านค้าไปอะไรอย่างเงี้ยเราถือมันเหมือนประมาณแบบ เป็นมืออาชีพเกินไปมันอายนะพี่น้องมันใหญ่แห้งแหมแต่ว่ากันนะกันได้อย่างดีแล้วแหละซื้อมานานแล้วบ่ได้ใช้ลองใช้เบิ่งหน่อยนึงแล้วแบบอายนะเวลาไปร้านค้ามันใหญ่ทะลือทะล่าเกินไปนะจ๊ะให้ชมวิววิวหิมะด้วยจ้ะเด้อเนี่ยเขาโรยเกลือหน้าถนนนะเห็นไหม มาถึงบ้านไอ้น้อยแล้วจ้าเอาของขวัญมาส่งไอ้น้อยก่อน ส่ง เอ่อลูกสาวคารุลีนา โยฮันนาอีเลียนาจ้าสามคนแล้วก็ถึงจะไปร้านค้าต่อพุ่นนะหิมะบ้านไอ้น้อยเนี่ยพี่น้องถ้าเกิดว่ารถแม่ไอ้มามาเนี่ยเป็นรถเก่าโตโยต้าเก่านะขึ้นไม่ได้นะตรงนี้นะอันนี้ดีหน่อยเป็นรถคุณสาจ้ะ ป๊าดที่เจ้าเบิงหิมะ หิมะบ้านไอ้น้อยไหม ตรงนี้เขาจะนอนคู่สากันนอนแบบ อบอุ่นมีความสุขกันได้จากห้องเนี้ยบ้านหลังเนี้ยแต่ไอ้น้อยไม่ค่อยว่างมันก็เลยปิด ปิดตายนะจ๊ะ แต่สวยมาก แล้วก็ใช้ทุน ทุนทรัพย์ใช้งบเยอะเหมือนกันจ้ะอืม โอ้ยน้อยมีต้นคริสต์มาสสวยแล้วมาอาทิตย์ก่อนนี้ไม่มีเลยเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวจะกดกิ่งนะใครจะออกมาเอาของขวัญเนี่ย ถึงบ้านไอ้น้อยแล้วก็จะไปร้านค้าต่อจ้ะ มาส่งของขวัญก่อน อ้า กันปะเก็บฟิล์มมานะมาเชกู วันนี้จะพูดสาพูดสาแต่แฟมครูนะว่าถ้าพูดสาทีนบ้าแก็บปะเข็มอันนี้ของมาม่านะลูกพี่อ้วน เอออ่าโมโหลาชิกิลีลูกตาสัว นายปะเข็มตะโกหาพูสาสาปะเข็ม อ๋อคันปะเข็มคำเลยเรียกนะหอมแก้มหน่อย หนูรู้ไหมอันไหนของหนู
Jeg
อานอยอานอยขอบคุณค่ะอานอยชี้โอ้ยหอมแก้มหน่อยแล้วปะเข็มหอมแก้มหน่อย อืม อ้วนนะปะเข็มแคมหน่อยไม่ได้แคมนานละ กูกูอะไรนะกูยูนะกูนี่โกน โอ้ยเดี๋ยวหอมแก้มหลานอะไรเธอ เนี่ยชอบตรง วิวเวลาบ้านไอ้น้อยเวลาเราขับรถลงไปเนาะจ๊ะเนาะวันนี้ก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายจะส่วนมากมาหาไอ้น้อยก็จะขับเองมันก็ถ่ายไม่ได้เนาะ มื้อนี้คุณสารขับจากก็เลยถ่าย มันวิวแบบว่าสูงๆแล้วลงมาต่ำๆนะ ขาวโพลนเลยเห็นบ่หิมะโอ้ยตกคักตกแน่จ้ะอืม คุณน่ะ ทั้งงามทั้งหนาวทั้งอันตรายเพราะว่ามันจะทำให้ถนนลื่นเนาะ นี่แหละแม่ไอ้มาทำไมไม่ชอบสีขาวพี่น้องเนี่ยก็บ้านสีขาวเหมือนกันอย่างเงี้ยกลัวอะไรกลัวรถขับไปชนเพราะว่าบ้านก็สีขาวหิมะก็สีขาวเนาะนะเห็นบ่ <laughs> มันสีเหมือนกันแต่อันนี้แต่อันนี้สีออกขาวหน่อยนึงไม่ได้ขาวมากจ้ะ ขับลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆบ้านไอ้น้อยก็คือวิวสวยมากๆเหมือนกันเลยจ้ะ คุณหนาความหนาวนี่ติดลบแต่ไม่รู้ว่าติดลบกี่องศาเนาะจ้ะเนาะเห็นไหมถ้าเกิดว่าไม่มีรถแทรกเตอร์เขาก็จะใช้อย่างนี้แหละจ้ะ อ่าที่เขาเรียกที่เป่าที่เป่าหิมะออกไปนั่นเนี่ยบ้านแม่ไอ้มาก็มีถ้าเกิดว่าที่ระเบียงถ้าเกิดว่าหิมะมันเยอะเกินกลัวระเบียงมันพังมันหักอะไรเงี้ยคุณสาก็จะเอาเครื่องเล็กๆอย่างนี้แหละขึ้นไปบนระเบียงแล้วก็ปั่นหิมะออกเหมือนกันจ้ะ บ้านไอ้น้อยออกมานี่ก็ ข้างหลังอ่ะติดภูเขาข้างหน้าก็ติดทะเล วิวสวยงามเหมือนกันจ้ะ ระวังรถนะจ๊ะ จะออกไปสู่ถนนใหญ่แล้วจ้ะ ระวังรถซ้ายขวาซ้ายขวา มาหิมะอันอยู่หน้ารถกับบ่ทันได้ออกอยู่จ้ะนั่น ขนาดขับมาบ่ทันได้ออกเลยเพราะว่าหิมะแล้วทีนี้ อ่า อุณหภูมิเนาะมันติดลบนะจ๊ะ หิมะมันก็กลายเป็นน้ำแข็งเห็นบ่อยู่หน้ารถนะขับไปก็ติดไปนำติดไปนำ เนี่ย มาถึงร้านค้าแล้วมาแวะร้านเลม่าก่อนคุณสาก็ต้องไอ ชาร์จอย่างเฮ้อโอ้ย ชาร์จแบตเตอรี่จ้ะ อืม ชาร์จแบตเตอรี่หรือชาร์จแก๊สเติมแก๊สบ่เฮ้อเออชาร์จแบตเตอรี่นะจ้ะ แม่มาจะเข้าไปซื้อของเนี่ย ร้านนี้จ้ะ พอเข้ามาก็มาเจอของฟรีเห็นไหมนะ gratis นะก็คือเป็นของร้านนี้เขาจะให้เป็นของขวัญคริสต์มาสเนาะเนี่ยแม่เอมม่าเห็นของฟรีไม่ได้จ้ะ ก็นี่ไงเป็นก็มันฝรั่งนั่นแหละจ้ะพี่น้องมันฝรั่งหลังเหมือนคล้ายๆเลบ้านเฮาแม่เอมม่าก็หยิบไปถุงหนึ่งแต่จะของฟรีไม่ใช่ว่าของฟรีจะเอาหมดเนาะแล้วก็แบบต้องเผื่อแผ่ให้คนอื่นมั่งนะจ้า เนี่ยแล้วก็เดินต่อไปจะดูว่าจะมีอะไร มั่งกะมีรายการมาซื้อของน้ำจ้ะถ้าเกิดไม่มีนี่ก็คือลืมเลยเนี่ยส้มถูกด้วยจ้ะก็เลยซื้อส้มไปน้ำสองโลแล้วก็มาซื้อถั่วต้ม เป็นถั่วลันเตาเม็ดถั่วลันเตาข้าวต้มเนาะจ้ะต้มแล้วก็บดๆนะเอาไปกินเป็นอาหารคริสต์มาสแล้วก็กะหล่ำน้อย <laughs> แม่มาเรียกกะหล่ำน้อยจ้ะแล้วก็มันฝรั่งอันนี้สี่โลจะถูกมากโลละ อ่าสี่โลนี่สี่สิบแม่เอม่าชอบยี่ห้อนี้จะมันเป็นมันดันอะไรก็คือมันเหมือนคล้ายๆแบบว่า <clears throat> จะเรียกยังไงถ้าคนอีสานมาภาคกลางบ่รู้นะคนอีสานเหมือนคล้ายๆมันห่านาทีจ้ะพี่น้องมันเหมือนมันจะเป็นแบบอุยอุยพุพุหรือไม่โอ้ยภาษากลางไม่รู้เรียกว่าอะไรนั่นแหละแม่อาม่าชอบพันธุ์นี้พันธุ์แม่นดันอย่างเสียงอาจจะสำเนียงไม่ออกนะแล้วก็ แครอทจ้ะแล้วก็มาซื้อไส้กรอกไส้กรอกสีน้ำตาลสีขาวจะสีขาวไม่เอาเยอะเอาแค่อันเดียวสีน้ำตาลเอาสามไม่รู้มันเป็นเขาใส่อะไรมั่งไม่รู้เรียกแต่สีน้ำตาลสีขาวแล้วก็ก้อนเนื้อเนื้อก้อนนี้จะใส่แป้งใส่อะไรนะแล้วก็อันนี้แหละ Pinnekjøtt ก็คือเป็น เนื้อแกะติดกระดูกเนาะจ้ะเนาะเค็มมากเออเค็มมากอันนี้แม่แอมม่ามันมีหลายราคาจ้ะราคาละร้อยราคาละร้อยกว่าสองร้อยกว่าห้าร้อยกว่าก็มีแต่ว่าแม่แอมม่าเอาราคาสองร้อยกว่าอันเนี้ยให้สังเกตดูเนี่ยแพงมากๆแต่ให้ดูเนื้อแดงสวยเนื้อเยอะกว่ากระดูกเยอะกว่าไขมันแม่แอมม่าก็อยากแบบจะลองสักครั้งแต่แต่ยามันแพงแฮงเสร็จแล้วจ้ามาจ่ายตังค์จ่ายตังไปพันประมาณพันสามร้อยห้าสิบโครนนี่ละ ซื้อเสร็จแล้วจ้า จะกลับบ้านแล้วเพราะคนหลายหลายพี่น้อง อืม ต่อแถวเอ่อ สาม สามแถวยาวแล้วก็แต่ละคนก็เต็มรถเต็มรถเห็นไหมพี่น้องรถเข็นอ่าเหมือนในห้างบ้านเรานั่นแหละเออก็รู้ๆเนาะช่วงเทศกาลก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้องก็คือคนหลาย จ่ายไปเมื่อกี้ก็ไม่เยอะหรอกพันกว่าที่แรกแม่เอม่าคิดว่าอาจจะเกือบสองพันมันพัน พันสามร้อยกว่านี่แหละเพราะว่าของบางอย่างแม่เอม่าก็ซื้อซื้อมาก็คือเวลามาร้านค้าอันไหนแบบเออของที่จะกินคริสต์มาสที่เนาะแม่เอม่าก็ซื้อไว้เป็นบางเป็นบางเป็นบางอย่างนะจ๊ะพี่น้องถ้าซื้อวันเดียวมันก็จะหนักแล้วก็จะหมดเยอะเนาะ ก็รักคุณสานั่นแหละจ้ะก็เลยต้องช่วยเขาอืม ปกตินี่สองพันกว่าหน่อยๆหรือเกือบสองพันทุกๆปีอะปีนี้ของแพงขึ้นแต่ก็หมดไปแค่พันสาม พันสามร้อยกว่าโคนนะจ๊ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกแม่แอมมากก็ซื้อไว้ ครั้งละนิดครั้งละหน่อยเนาะอืมไม่อยากให้คุณสาตกใจว่าป๊าดกูคือจ่ายหลายแดงสิแม่จ้ะ แต่นี่อ่ะมันมี มันมีขนมเขาเรียกอะไรนะรีแครมมันเป็นของหวาน พวกนอร์เวย์ที่เขาชอบกินประมาณช่วงคริสต์มาสเนาะจ้ะนะก็จะเป็นกะทิข้าวหวานต้องบอกเรียกว่าข้าวหวานนะเพราะว่ามันเป็นข้าวหวานใส่ครีมใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ซอส ซอสเอ่อ ซอสเบอร์รี่บอกว่าบ้านเฮานะแม่จ้ะพี่น้อง ร้านเมื่อกี้อ่ะเลม่ามีแค่กล่องเดียวเลยขี้เกียจถามพนักงานเขาว่ามีเพิ่มไหมก็เลยต้องมาซื้ออีกร้านหนึ่งจ้ะมาซื้อเพิ่มอีกสองกล่องให้คุณสาเข้าไปคนเดียวแม่เอม่าไม่ไปด้วยหรอก เป็นของหวานที่เขากินช่วงคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะมันก็หมดเนาะมาซื้อร้านบุญพีชนี่คุณสาวมาก็บอกว่าหมดแต่ว่ามีแต่อยู่ในช่องฟรีซว่าสั่นเพิ่นก็เลยเอามาสองกล่องจ้ะ เนี่ยเมื่อกี้ไปซื้อร้านนี้อยู่ซ้ายมือร้านคุปนี่ก็ไม่มีจ้ะถึงได้มาร้านบุญพีชเนี่ย มาถึงบ้านแล้วจ้ะของก็จะประมาณนี้ก่อนที่จะเข้าตู้เย็นก็มีสี่ห้าถุงจ้ะ เนี่ยหมดเยอะเหมือนกัน มาถึงแล้วก็ นึ่งข้าวเหนียวแล้วจ้ะนึ่งข้าวเหนียวสุกแล้วก็ สายข้าวด้วยจ้ะคนอีสานเขาเรียกสวยข้าวเนาะ <laughs> ไปร้านค้ามาแล้วก็ นึ่งข้าวหิวข้าวจ้ะ ใส่ถุงนี้ไว้จะได้อุ่นๆ จะได้อุ่นนานๆกันร้อนนะจ๊ะ กันร้อนได้ดีมากๆแล้วก็กันเย็น ได้ดีมากๆจ้ะเนี่ย นึ่งเขาแล้วก็แม่อาม่าก็หมักใส่มันจะอุ่นได้นานเกือบทั้งวันเลย อันนี้ก็คุณสาพี่ออยแล้วก็เอมม่าพี่ออยเลิกงานแล้วทีนี้จะพากันไปส่งของขวัญด้วยจ้ะ เนี่ยไปส่งของขวัญอันนี้ก็จะไปส่งของขวัญญาติคุณสามีลูกแฝดจ้ะเอมม่ากับพี่ออยก็เลยอยากไปด้วยอยากไปเล่นกับเด็กแฝดนะเด็กแฝดผู้ชายผู้หญิงจ้ะ เนี่ยก็จะไป พากันไปตั้งแต่จากโมงเลยพี่น้องกลับมาเกือบสี่ทุ่มโอ้ยสามพ่อลูกไปมากลับมาเกือบสี่ทุ่มก็ยังว่าไปคักไปแน่ จะไปไหนมาก
ไปหา ไปเนเว่เลยก็ ไม่รู้คืออะไร
เอาของขวัญไปให้เขาเหรอ
ค่ะ
อืมเอาของขวัญไปให้
นี่ดูไอ้มาทำให้มันตก
โอ้ไหนดูสิ โอ้หนูกำลังทำน้องปีนหิมะเหรอ
เดี๋ยว
ปีนหิมะ
ตรงนี้
ภูเขาหิมะนะจ๊ะ แล้วก็จะตกมันบอกโอ้ยช่วยด้วย
ตรงนี้
ช่วยด้วย
หรือว่าตรงนี้
ช่วยด้วยเกือบตก
หรือว่าตรงนี้
โอ้ตกแล้ว
ว่า ตายแล้ว
ตายแล้วนะ โอ้ยอาบน้ำแล้วจะสดชื่นแล้ว ก่อนนอนก็ต้อง แช่อันนี้ก่อนจ้ะ pinnekjøtt นี่ ก็คือ แกะนั่นแหละเนาะแกะเค็ม ที่ซื้อวันเนี้ย แกะติดเอ่อเนื้อติดกระดูกกระดูกติดเนื้อจ้ะเสียดายพี่น้องแตกอีกแล้ว แก้วคริสต์มาสคอยแหม พอดีแก้วข้างบนหล่นมาใส่ เออมันก็เลยแตก แช่นี่ก่อนก่อนเข้านอนได้จ้ะคืนนึงแล้วค่อยมาตุ๋นพรุ่งนี้ตอนเช้า ตุ๋นพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ตุ๋นเสร็จแล้วก็จะอบ ให้มันแบบมันหมาดหน่อยนึงบางทีก็ไม่อบส่วนมากไม่มากบริอบดอก นอนอยู่นี่นะจ๊ะอีล่า เดี๋ยวมื้ออื่นจะจัดการจ้า <laughs> อันนี้โลละสองร้อยกว่าโคนนะจ๊ะ ก็เลยจะมีเนื้อเยอะกว่า ไขมันหน่อย ให้ดูวิวหิมะ ยามกลางคืนดึกๆด้วยจ้า เนี่ย สวยงามทั้งสวยทั้งหนาว ทีนี้แม่แม่ก็จะเข้านอนเลยด้วยจ้า เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันคริสต์มาสแล้วเนาะ วันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน พรุ่งนี้ก็ยิ่งจะเหนื่อยจ้ะพี่น้องนั่นเลยจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามารับชมคลิปแม่เอ็มม่าด้วยจ้า สวัสดีจ้า บายบาย ปิดประตูเข้านอนก่อนนะจ้า